I'm a big, big girl in a big, big world. It's not a big, big thing if you leave me, but I.
อืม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  ผักหยำข้อมึง โยโออิงอืมเออโยโยไปเออไปโยโยเออเหวเหวเออยั่วยั่วฮึบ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 ดึงดึงดึงฮึบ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 อืมดึงอืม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  ผักหยำข้อมึง
นี่นะครับทุกคนผมกินข้าวแล้วผมจะมาลองชิมขาหมูร้านนี้ดูครับว่าอร่อยไหมครับ
เอาคำหนึ่ง
ไม่เอา
เร็ว นี่ เอาคำหนึ่ง
ไม่เอา
เร็ว นี่ เอาคำหนึ่ง
ไม่เอา
เร็ว นี่ นี่ เอาคำหนึ่ง
ไม่เอา
เร็ว นี่ เอาคำหนึ่ง
ไม่เอา
เร็ว
ไม่รู้สึกแบบนั้น
นี่
ให้ตายเลยจะดีกว่าไหม
เอา
นึกว่าสงสารคนที่ชอบเธอ จะได้ไม่เผลอทำอะไรไว้ห่วยไป ฉันจะยอมยับยั้งชั่งใจ จะอยู่แบบคนแอบรักก็ได้ดีกว่า ไม่ได้เป็นอะไรเลย
จะปะกลายเป็นน้ำตาลเป็นแป้งทำให้เกาะเป็นไขมันตอนนั้นอ่ะอันตรายแป้งอ่ะ แต่ไขมันจากหมูมันเผาเผาผลาญออกอ่ะออกจากทางเหงื่อเนี่ยออกจากเป็นออกผิวหนังได้ถูกต้องไหมทุกคน เนื้อหมูหรือว่าเนื้อสัตว์น่ะสามารถเผาผลาญได้ง่ายกว่าข้าวอีกข้าวเป็นคาร์โบไฮเดรตที่กินไปแล้วกลายเป็นน้ำตาลเป็นไงเนี้ยเกาะเป็นเนี่ยไขมันเนี่ยอ้วนเนี่ยอ้วนอ้วนเนี่ย
ไอไอคนไม่อ้วน
อ้าว บูลลี่เหรอ ใช่ค่ะครูเห็นไหม กินได้ นี่จริง ๆ เห็นไหมนี่บ่นแล้วหนึ่งไม่ได้บ่น อันนี้มันกินได้จริงๆแต่ถ้าเบสกินเป็นข้าวอ่ะเบสต้องงดข้าว ข้าวคาร์โบไฮเดรตอะแป้งอะงด แล้วกินเนื้อสัตว์ได้ กินซุกี้ได้
โอเค
ถูกต้องไหม
ผมงดกินแล้ว
ครูพูดขนาดนี้กินเถอะไหม
งดงดเอาจริงๆนะจะลดจะมีซิกแพค
เนี่ยน้องเบสไม่เชื่อนี่ทุกคนหนูสอนดีแล้ว
อืม
อืม นี่
กัดหัวดิ
นี่ มันเจ็บหัวนี่ หัวหนูยังเจ็บอยู่นี่
<laughs> ลืมไป
ทุกคนหัวหนูแตกแล้วทีนี้เส้นประสาทหนูเป็นอะไรเนี่ยพี่เนไม่พาหนูไปหาหมอ
หนูไม่ไปเองไม่ใช่พี่ไม่พาไปพี่จะบอกว่าไปหาหมอหนูบอกว่า หนูบอกว่าไง พี่จะพาไปหาหมอหนูก็ไม่ไปแล้วมาบอกว่ามาบอก เอฟ ซี ว่าพี่ไม่พาไป โคกนะเนี่ยโคกนะเนี่ย
ไม่ได้โกง เจ็บ ทุกคนหัวหนูอ่ะมันแตก มันจะไปถึกเอียงนะคะ นี่มันยังแตกอยู่เลยแล้วทีเนี้ยอันนี้คือ คือพูดให้ฟังเลยนะว่า
คือมันชูน
มันมันชามันชา
ไม่อาบ
วันนี้ทุกคนหนูทอดไข่พี่เนหนูทำอะไรให้กินวันนี้
อ่ะ
หนูทำอะไรให้กินที่พี่เนไปวิ่งมา
ไปวิ่งมา
เออ
ทอดไข่
อ่า
แล้วก็ต้มจืด
อ่า
ครัวพี่อ้วนนะดี
ฮะ
ครัวพี่อ้วนอยู่
พี่อ้วนอยู่แล้ว
อ้วนไงหน้ากอด
ฮะ อื้อบอกเอง
หลบกล้องทำไมไม่ต้องหลบ
อ้วนสิน่ากอด
ห้องพี่จอยเสียงดังใช่ไหมห้องพี่เสียงเงียบมาก
จริงเหรอ
นอนหลับสบาย
เนี่ยเวลาปิดประตูห้องน้ำอ่ะแล้วหนูบอกทุกคนแล้วว่าพี่จอยแล้วแกนอนตรงมุมแล้วหนูนอนแจ เอ้ย
นอนแจกแล้ว
<laughs> ไม่ใช่พี่จอยนอนข้างๆแล้วหนูนอนในมุมที่มันเป็นแจที่มันเป็นแกฝานะแหมแล้วเวลาที่พี่เนขี้หรือว่าพี่เนปิดประตูห้องน้ำแล้วมันจะเข้าหูพี่จอยตลอด
อืม
พี่จอยกับพี่เนก็เลยด่า
อืมเข้าไปเจอแต่ลูกไอ้ฟุกอะ
ทำไมอ่ะ
ลุงเน่ลุงเน่พ่อผมไปไหน
<laughs> อ่า ลูกไอ้ฟุกแล้วลูก หาทำ
กัดปากดิ
ไม่
เร็วกัดปากก่อน
ไม่
กัดปาก
ไม่
จากการไม่กัดไม่กัดไม่คุยด้วยแล้วนะ กัดดีๆ
เอากัดไม่ดีตรงไหนอ่ะ
เร็วๆ ทำตลกตลก
อ้าว ถ้าเธอชอบคนตลกเธอก็ไปจีบคนตลกไม่ใช่มาจีบคนตลอดเฮ้ย
อะไร
ตลาดฮึ
ตะเลด
อย่าเผลอน่ารักคนนี้ได้ไหม อย่าทำเป็นเหมือนว่าใจตรงกัน ถ้าเกิดว่าเธอไม่รู้สึกแบบนั้นก็ฆ่ากันให้ตายเลยจะดีกว่าไหม นึกว่าสงสารคนที่ชอบเธอจะได้ไหมเผลอทำอะไรไว้ห่วยไป ฉันจะยอมยับยั้งชั่งใจ จะอยู่แบบคนแอบรักก็ได้ดีกว่าไม่ได้เป็นอะไรเลย